ดีครับมาพบกันกับ episode 5นะครับผมลัคนาเมถุนนะครับลัคนาแรกที่มีการดูมากที่สุดวิวมากที่สุดนะครับก็ต้องมาอันแรกสุดเลย14พฤษภาจนถึงประมาณ15มิถุนายนนะครับผมก็ เราจะใช้ธีมของ AyothayaMakeUp นะครับตอนนี้ฮิตมากใน TikTok ในอะไรนะครับก็ต้องขอขอบคุณอินฟลูเอนเซอร์นะครับที่เราเอารูปของเขามาใช้เอาเสื้อผ้าของเขามาใช้นะครับแต่เปลี่ยนหนังหน้านิดหนึ่งนะครับเป็นหนังหน้าของ ทางแฟนเพจเราประจำแต่ละลัคนาราศีนะครับผมเนื่องจากว่านางแบบเราเนี่ยค่าตัวสูงเหมือนกันนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวจะให้มาแต่งหน้าเองเนี่ยนางบอกว่าเสียเวลานะครับเราก็เลยต้องใช้ retouch เอานะครับต้องขอบคุณหนังหน้าแล้วก็ นะเสื้อผ้าของอินฟลูเอนเซอร์ด้วยนะครับผมมาดูกันครับผมลัคนาเมถุนนะครับ14พฤษภาจนถึงประมาณ15มิถุนายนนะครับเขาบอกว่าลัคนาเมถุนเองเนี่ยมันเป็นหนึ่งในลัคนาที่อาจจะแบบว่าดูแล้วแย่ที่สุด1ใน3ในช่วงนี้นะครับผมเพราะว่าอะไรครับเดี๋ยวเรามาดูกันเราไล่ตั้งแต่ลัคนาเมถุนนะครับในเฟสที่1ในเฟสที่2ในเฟสที่3ในเฟสที่4แล้วในเฟสที่5นะครับการทำนายเราจะเริ่มตั้งแต่ดาวอาทิตย์นะครับผมดาวอาทิตย์ย้าย14พฤษภาจนถึงประมาณ15มิถุนายนนะครับย้ายจากที่เคยอยู่ในเรือนของลาภะย้ายเข้าสู่ในเรือนของวินาศะเพราะนั้นมันต้องแย่แน่นอนเพราะตอนเป็นลาภะเขาเป็นอาทิตย์มหาอุดร้อนแรงพอย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของวินาศก็กลายเป็นอาทิตย์วินาศอาทิตย์เอง14พฤษภาจนถึงประมาณ15มิถุนาก็บอกเรื่องอะไรครับบอกเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบถูกไหมครับการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบเพราะนั้นถือว่าดาวมาตกในเรือนของวินาศวินาศะแปลว่าพังทลายไกลโพ้นถือว่าเสียหายนะครับถือว่าเสียหายเสียหายในเรื่องของการงานเสียหายในเรื่องของความมีเกียรติเสียหายในเรื่องของความรับผิดชอบอาทิตย์ยังแปลความในเรื่องของสายตาความดันได้อีกนะครับมันจะคล้ายๆกับมันวินาศไปเพราะนั้นการมอง โลกอะไรเกี่ยวกับอาทิตย์มันก็อาจจะมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับประจวบเหมาะกับช่วงนี้ดาวพฤหัสที่เพิ่งย้ายมาวันที่30เมษายนย้ายมาเลย1ปีเข้าเรือนวินาศเราบอกแล้วว่าพฤหัสจะไม่ช่วยเหลือคุณนะครับพฤหัสแปลว่าพ่อพฤหัสแปลว่าผู้ใหญ่ คนมีความรู้หรือการหาความรู้หรือเรื่องของการมีศีลธรรมนะครับเมื่อมันตกอยู่ในเรือนวินาศเราก็ต้องตีความเลยว่าปัญหาเรื่องสุขภาพของพ่อนะครับการจากลาของผู้ใหญ่ที่มีอายุการไม่สนับสนุนของผู้ใหญ่หรือในเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆนานาด้วยสติปัญญาอาจจะวินาศไป คือบางทีมันแบบลนลานจนแบบว่าเฮ้ยลืมใช้สติอะไรเงี้ยได้ไหมได้นะครับมนุษย์ยูเองก็มาอยู่ตรงนี้ด้วยมนุษย์ยูอาจจะแปลว่า passion มนุษย์ยูอยู่7 ปีไม่รู้จะแปลว่าอะไรดีนะครับมนุษย์ยูอาจจะแปลว่าสิ่งลี้ลับเนาะเรื่องลึกลับอะไรประมาณนั้นได้ไหมครับได้นะครับมนุษย์ยูก็จะแปลว่าพวกเรื่องลึกลับเรื่องความแบบว่าสันโดษก็ได้เรื่องของเป้าหมายชีวิตก็ได้อะไรก็ได้กรรมเก่าก็ยังได้เลยเพราะฉะนั้นตกอยู่ในเรือนวินาศก็ถือว่าเสียหายเพราะฉะนั้นคนลัคนาเมถุนเองในเดือนนี้ถือว่าแย่นะครับเพราะว่า14150ตกเสียหมดเลยมันจะแปลความดีได้อย่างไรมันแปลความดีได้ตรงที่ว่าถ้าคนคนนั้นได้ไปเรียนต่อต่างประเทศได้ติดต่องานต่างประเทศได้ค้าขายต่างประเทศเพราะอาทิตย์ไปวินาศะแปลว่าอาทิตย์เดินทางไปทำการ งานที่ต่างประเทศพฤหัสวินาศะแปลว่าไปศึกษาต่อต่างประเทศมนุษย์ยูวินาศะก็ไปอยู่ต่างประเทศไปตายต่างประเทศอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยตีความว่า คนส่วนใหญ่อาจจะเสียหายเพราะว่าดาวถ้าแปลตามปกตินั้นคือการงานไม่ดีต้องระวังการตกงานผู้ใหญ่ก็ไม่สนับสนุนคุณด้วยนะครับ10ก็แปลว่าอยู่เบื้องหลังงานเบื้องหลังอาจจะเสียหายนะครับ15ก็แปลว่าผู้ใหญ่ไม่สนับสนุน50ก็แปลว่าเรียนมาไม่ได้ใช้ใช้ในสิ่งที่ไม่ได้เรียนมา อะไรแบบนี้แล้วไปตกวินาศแปลว่าไอ้สิ่งที่ไม่ได้เรียนมาเอามาใช้แล้วมันจะพาให้วินาศ นะมันตีความแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็ต้องระวังพวกนี้แต่คนส่วนน้อยเท่านั้นที่แบบไปเรียนต่างประเทศไปดูงานต่างประเทศสสเดินทางไปดูงานต่างประเทศใช้เงินใคร ประมาณนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นก็มีแค่ส่วนน้อยเท่านั้นเองนะครับที่จะดีส่วนที่เหลือก็คือต้องแปลความว่าเสียต้องแก้ไขไงล่ะเพื่อหัดก็ไปบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของค่าเรียนการศึกษาพระเณรเนาะบทพระบทเณรภาคฤดูฝนก็ได้เนาะฤดูฝนแล้วนะครับอาทิตย์อยู่ในเรือนของอะไรครับอยู่ตรงนี้ก็ ไฟฉาย เทียนไขเติมน้ำมันตะเกียงมนุษย์ยูก็ลงศพผ้าห่อศพเนาะยารักษาโรคอะไรอย่างนี้ก็ได้พวกเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับไปทำเกี่ยวกับพวกนี้ซะคนลัคนาเมถุนทีนี้ดาวอาทิตย์เองเนี่ยย้าย14พฤษภาคมจนถึงประมาณ15มิถุนายนก็1เดือนเต็มๆอ่ะที่เรื่องของงานจะเสียผู้ใหญ่ก็ไม่ช่วยเหลือทีนี้ถามว่าพฤหัสตอนเนี้ยย้ายมาอยู่ตรงไหนละอ่ะเนาะนวางของเขาก็อยู่ในนวางที่2ละ ก่อนหน้านี้เราอยู่ในระหว่างที่1ตอนนี้อยู่ในระหว่างที่2แล้วมันไปเร็วมากเลย2 3แล้วมันไป4ภายใน1เดือนแปลว่าพฤหัสนี่มันเดินผิดปกตินะเพราะที่ผ่านมาเดือนที่แล้วใช่ป่ะมันย้ายวันที่30เมษาใช่ไหมครับย้ายวันที่30เมษาก็คือย้ายแค่ครึ่งเดือน ครึ่งเดือนมันผ่านไปพอ30เมษาจนถึงประมาณ14มันก็ประมาณ15วัน15วันมันไปแล้ว1 1 นวาง 1 นวางคือประมาณ 3.2 องศานะเขาบอกว่าพฤหัสเองเนี่ยเดินทาง1ปีเนี่ย30ก็คือ30องศาเนี่ย1ปีก็คือ1ช่อง1ช่องไปอีก1ช่องเนี่ยเขาใช้30องศาเพราะฉะนั้น30องศาเดี๋ยววันนี้เรามาวิเคราะห์กัน30องศาเนี่ยเท่ากับ1ปี1ปีก็คือเท่าไหร่เอ่ย365วันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าพฤหัสเองเนี่ยเขาเดินประมาณว่า องศาละ12วัน1องศาเขาก็จะตกอยู่ประมาณ เนาะถ้าคูณเข้าไปก็คือ12วัน12คูณก็ประมาณ360อะนะครับก็ตีความประมาณนี้แสดงว่า1องศาของเขาเนี่ยเดินทางแค่12วันเองแต่ที่ผ่านมาถ้าเรามาดูปฏิทินนะนี่มีความรู้มาให้คุณดูกันสมมติถ้าเราดูปฏิทินนะตอนนี้ดาวพฤหัสเองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ4องศา4องศาใช่ป่ะ4องศาเราบอกว่าองศาละ12วันเพราะนั่นมันน่าจะเป็น กี่องศามัน48วันถูกไหมครับก็ต้องผ่านมาแล้ว48วันแต่มันไม่ใช่ เพราะว่าพฤหัสมันเดินเร็วมาก มันเดินเร็วมากเพราะว่ามัน4องศามันควรจะ48วันแต่ที่ผ่านมาพฤหัสเพิ่งย้ายวันที่30เมษา ใช่ป่ะย้าย30เมษาวันนี้เมษาแล้วมาพฤษภาก็14วันเอง14วันเองล่อไป4องศาแล้ว แสดงว่าพฤหัสเดินเร็วนะ พฤหัสเดินเร็วนะครับไม่ใช่พฤหัสปกติจริงๆเราดูว่าเป็นพฤหัสปกตินะแต่จริงๆไม่ใช่มันเดินเร็วมันเดินเร็วเพราะว่าเดี๋ยวพอไปข้างหลังปุ๊บมันมีการเดินย้อนหลัง มันจะมีการเดินย้อนหลัง มีปะวะ <laughs> มันเดินเร็วมาก มันเดินเร็วมากนะ ปุ๊บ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 เนี่ยแล้วมันเดี๋ยวมันจะไปช้าตรงข้างหลัง ไปช้าตรงที่การเลี้ยวโค้งอะไรประมาณนี้นะครับ30องศา เนี่ยพอเดี๋ยวปฏิทินปีหน้าเนี่ยมันลดลงละมันลดองศาลงเห็นไหมมันลดองศาลงนะมันจะไปเข้าโค้ง เห็นไหมครับพอแรกๆเนี่ยมันเร็วมากเลย20องศาปุ๊บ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 24 25 26 27 28 28 28 28กว่า28 28 28 28 28 28 28ลงละ27ละเพราะฉะนั้นแสดงว่าพฤหัสน่ะเขาบอกเดินปกตินะก็คือมันเดินอยู่ในช่องของ พฤษภแต่จริงๆมันไม่ปกติมันเดินเร็วมันเดินเร็วกว่าที่คิดถูกไหมครับเพราะเมื่อกี้เราบอกว่าตอนนี้มัน4องศาละมัน4องศาแสดงว่ามันต้องผ่านมา48วันแต่นี่เพิ่งผ่านมา14วันเองผ่านมา14วันแสดงพฤหัสแม่งเดินเร็วมากนะครับแล้ว ดูแค่ช่วงแรก14วันมันอยู่แค่นวางหนึ่งนะและไอ้นี่30วันมันไปอยู่นวางที่4แล้วอ่ะ มัน1 2 3 4เนี่ยอยู่ในนวางที่4แล้วอะพฤหัสแม่งเดินเร็วมากนะครับปีนี้นะแล้วเดี๋ยวมันมีการซอยมันมีการถอยหลังอยู่นะครับเพราะนั้นถ้ามันอยู่ในนวางที่2มันก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าวินาศในเรื่องของความสุขความเจริญพอไปอยู่ในนวางที่3มันก็ไปวินาศในเรื่องของกรรมะการงานนะครับดูตามนี่เนาะเนี่ยอันนี้คือนวางที่3ตัวเล็กๆนะเพราะว่าผมเขียนรายละเอียดเยอะมากพอไปอยู่ในนวางที่4นะครับมันก็คาบเกี่ยวไปอยู่ในเรือนของ กลาภะนะครับเพราะนั้นมันก็ไปวินาศ3เรือน3เรือนด้วยกันนะครับเรือนอะไรเอ่ยสุภะกัมมะแล้วก็ลาภะวินาศทั้งหมดนะครับเพราะนั้นก็ไล่ไปว่ามันไปวินาศช่วงไหนบ้างมนุษย์ยูเองก็อยู่ในเรือนที่2แล้วย้ายเข้าเรือนที่3เลยนะครับเพราะนั้นมนุษย์ยูวินาศในเรือนอะไรเรือนสุภะแล้วมากัมมะเพราะเรื่องงาน เพราะนั้นจะเห็นว่าพอมนุษย์ยูมันวินาศนะครับนี่คือการอ่านแบบละเอียดนะครับใครยังไม่เคยอ่านอาจจะแบบงงนิดนึงเนาะมนุษย์ยูอยู่ในเรือนวินาศแล้วมีนวางอยู่ในเรือนที่3คือกัมมะนะครับไม่กี่วันเนี่ย21พอหลังจาก21ปุ๊บ21 25นะ จนถึง14เนี่ยมันก็อยู่ในนวางที่3ตลอดเลย นะครับเพราะนั้นมันอยู่ในนวางกัมมะตลอดแสดงว่ามันสอดคล้องกับอาทิตย์ที่ตกวินาศมนุษย์ยูก็ตกวินาศในการงานกัมมะด้วยนะครับเพราะนั้นก็ต้องระวังตกงานนะครับระวังเรื่องของการตกงานระวังเรื่องของปัญหาในเรื่องของการงานนะครับตามนี้เลยนะครับนี่คือ2ดาวละอ่ะดาวที่3ดาวอะไรอีกอ่ะดูดาวอื่นไม่มีปัญหานะเพราะว่าราหูเองอยู่ในกัมมะใช่ป่ะราหูอยู่ในกัมมะมันจะอยู่ในนวางปัตตนิทั้งเทอมของเขาทั้งเทอมของเขาแสดงว่าเป็นกัมมะปัตตนิวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการงานกับคู่ครองกับหุ้นส่วนเดินทางไปไหนมาไหนกับคู่ครองหุ้นส่วนก็ไปนู่นไปนี่ทำงานด้วยกันประมาณนี้นะครับส่วนเสาไปมีนวางสุภะไปมีนวางอยู่ที่ตัวกัมมะการงานล้วนๆเนาะเห็นไหมพอเราตีความแบบนี้เราจะรู้ว่าเมถุนนี่หนักเรื่องงาน หนักเรื่องงานสุภะแปลว่าความสุขความเจริญความสุขความเจริญของคุณมามีนวางอยู่ที่กัมมะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ดาวส่วนใหญ่ไปอยู่ที่กัมมะร่างจริงมันไปอยู่ที่กัมมะหมดเลยนะครับร่างจริงเนี่ยไปอยู่ที่กัมมะหมดเลยแล้วถ้าวันไหนที่มันเป็น570เนี่ย570เนี่ยช่วงเนี้ย25พฤษภาจนถึงประมาณแถวเนี้ยต้องระวัง ต้องระวังเพราะมันคือ570นะครับร่างจริงมันไปอยู่ที่570เพราะฉะนั้นต้องระวังช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่มีการตกงานเกิดขึ้นได้นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนละกันใช่ไม่ใช่คุณ feedback กลับมาละกันนี่คือดาวใหญ่ที่ทำงานนะครับดาวใหญ่ที่ทำงานอาทิตย์ย้ายวินาศไม่ดีพฤหัสย้ายวินาศไม่ช่วยเหลือแล้วพฤหัสย้ายเข้ามาเป็นนวางอยู่ที่สุภะกัมมะและลาภะก็เสียหายหมดทั้ง3เรือนนะครับแล้วดาวราหูเองก็โอเคราหูไม่มีปัญหาราหูกัมมะย้ายเข้าปัตตนิเนาะส่วน ดาวเสาร์สุภะก็ความเหน็ดเหนื่อยความเจริญความรุ่งเรืองของเรามาจากการทำงานนะครับเพราะนั้นให้ระวังเรื่องการงานเป็นสำคัญเสร็จแล้วเราไปดูในเฟสที่2กันอย่างอื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเราก็มาดูที่เฟสที่2กันนะครับเฟสที่2คือดาวศุกร์ย้ายดาวศุกร์ย้ายไปไหนครับย้ายเข้าวินาศแล้วอย่างที่ intro บอกไว้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่มีดาวตกเกษตรบดีมากที่สุด3เรือนด้วยกันศุกร์เกษตรบดีอังคารเกษตรบดีพุธเกษตรบดีแล้ว2ใน3นั้นคือดาวศุกร์ตกเกษตรบดีในเรือนของวินาศเพราะนั้นการเงินและความรักวินาศอีกเช่นกัน21พฤษภาจนถึง14มิถุนาเพราะนั้นจะไม่เสียได้ยังไงในเมื่อดาวศุกร์คือเกษตรบดี2เท่าแล้วดาวศุกร์คือการเงินและความรักแล้วตกวินาศ เละนะครับเละจริงๆนะครับแต่มันจะดีได้ก็ต่อเมื่อมันคือทางไกลเราไปทำงานไปทำสัญญาไปเรียนต่อได้เจอความรักจากแดนไกลหรือมีความรักจากแดนไกลเข้ามาในระหว่างที่เราอยู่ตรงนี้ก็ได้เนาะตีความแบบนี้แต่มันจะหา Import Export ได้ขนาดนั้นเชียวหรือ หรือว่าใช้ส่อง TikTok กันวะ <laughs> หรือใช้ส่องแบบว่าเน็ตกันเลยได้ความรักมาจากแดนไกล แล้วแต่นะแต่ถ้าทำนายก็ถือว่าดาวศุกร์เสียหายครับนะเป็นถึงเกษตรบดีด้วยแล้วก็ไปดูดาวพุธครับมันมาอีกแล้ว <laughs> จากที่มันเคยอยู่ลาภะทั้งหมดมันก็ย้ายเข้าวินาศทั้งหมดดวงที่5เพราะนั้นดวงที่5คือดาวพุธการเจรจาการค้าขายการสื่อสารยาวไปยาวไป25พฤษภาจนถึงประมาณ10มิถุนาตกเสียอีกนะดาวศุกร์ก็ กวาดบ้านทำความสะอาดบ้านเทถังขยะเนาะหรือไม่ก็คือไปทำความสะอาดห้องน้ำวัด กวาดลานวัดบริจาคเกี่ยวกับพระไตรจีวรดาวพุธก็น้ำดื่มน้ำปานะเพราะนั้นถือว่าดาวเสียหมดนะครับดาวเสียหมดจริงๆมันจะดีได้ก็คือการเจรจาค้าขายจากแดนไกลนั่นเอง146ทำสัญญาข้อตกลงเรื่องการเงินที่ยิ่งใหญ่ และได้มีการศึกษาแล้วในแดนไกล นะครับ14650ตกเสียหมดเลยมันจะแปลความอย่างนั้นได้สักกี่คนนะครับเพราะนั้นไปต่อในช่วงที่4กันนั่นคือดาวอังคารย้ายที่เหลือผมไม่ได้ทำนายเนาะเพราะว่าทำนายเรียบร้อยละ570นะครับมันอยู่ตำแหน่งไหนดูเอาเองแล้วกันนะครับดาวอังคารย้ายครับในช่วงที่4นะย้ายมาไหนครับย้ายมาเข้าเรือนลาภะลาผลถือว่าดีถือว่าดีนะครับถือว่าดีถือว่าดีนะครับอันนี้ถือว่าดีเพราะว่ามันย้ายเข้าอยู่ในเรือนลาภะ ความกล้าความขยันเนาะไอ้ที่เหลือเนี่ยมันตกเสียหมดเลยมันวินาศหมดเลยเราก็ต้องใช้อังคารเป็นลาภะอยู่นิ่งไม่ได้ไปนู่นไปนี่อาจจะตีความได้เหมือนกันว่าเฮ้ยฉันมีการเดินทางไปต่างประเทศเพื่อที่จะไปนู่นไปนี่มันก็สอดคล้องกับดาวแต่ถ้าอยู่กับที่ฉันต้องอยู่แล้ววิ่งไปวิ่งมาทำด้วยความขยันเพราะอังคารคือเกษตรบดีนะครับใช้ความขยันในการช่วยดาวอื่นนะครับแล้วก็ไปในช่วงสุดท้ายนั่นคือดาวพุธย้ายดาวพุธย้ายเองก็ย้ายออกจากวินาศเข้าหาตัวเองก็คือตนุเนาะก็ถือว่าโอเคครับถือว่าดาวพุธได้ย้ายออกมาแล้วเป็นเกษตรบดีทับตัวด้วยแสดงว่าที่มันไม่ได้พูดตอนนี้ฉันจะได้พูดละได้เจรจาได้ค้าขายได้สื่อสารแล้วนะครับเพราะนั้นถือว่ามีดาวย้ายเสียเยอะมากแต่มาตีดีขึ้นในช่วงท้ายนะครับเพราะนั้นดาวอาทิตย์เสียนะครับเสียหายดาวศุกร์เกษตรบดีการเงินความรักเสียหายดาวพุธการเจรจาค้าขายเสียหายแล้วเริ่มมาดีขึ้นในดาวอังคารใช้ดาวอังคารในการแก้ปัญหาในเรื่องของความกล้าความขยันแล้วก็การเดินทางแล้วก็ใช้ดาวพุธตรงนี้มาช่วยในเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารนะครับถือว่า ทนหน่อยนึงละกันเนาะเพราะพฤหัสก็นำร่องเสียมาก่อนละแล้วก็เดี๋ยวพอเดือนหน้าต่อไปดาวมันย้ายเข้าตัวละย้ายเข้าตนุกระดุมพระสัจจะมันก็จะดีขึ้นนะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่แย่ของหนึ่งลัคนาคือลัคนาเมถุนครับสวัสดีครับ